ลูกนี้ครับ เข้าไปครับเรียบร้อยครับ เพื่อนนายบอลโดยบิ๊กเปาครับยิงนำไปก่อนครับ คนแรกของ นิกกี้ทีมบายเบบี้ครับเป็นเจ้ายูครับ
อัดไปหลบก็ต้องเปลี่ยน ไปหลบ ซ่อนอ่ะ ใจจะยุติ ดูมันใจอยู่กลางพี่
โดนเซฟด้วยเท้าครับโอ้ย ยื่นเท้าไปโดนพอดีครับบอลเลยกระดอนเปลี่ยนทางออกไปครับ เมื่อเช้าก็ชนะ จากการดวลจุดโทษมาครับนิกกี้เนี่ยตอนนี้มาดวลจุดโทษอีกตอนนี้ สถานการณ์ตามอยู่หนึ่งลูกครับ เป็นเจ้านุครับ ที่ซ้ายของเจ้านุ อัดลงโอ้ยโดนเซฟเหมือนกันครับโอ้โห เสมอกัน 1-1 ครับตอนนี้ครับ เสมอกัน 1-1 ครับแต่ว่านายบอลยิงไป2เอ้ย 1-0ขออภัยครับ 1-0 ครับ ที่จะพูดก็คือพูดยิงไม่เข้าหนึ่งคนเท่ากัน ถ้ายิงเข้าลูกนี้เสมอครับ
เอ้ยโทษอีกแล้ว กู
ยิงเพื่อเสมอครับ เจ้าบีม ยิง ทางเสาไปครับเจ้าบีมครับเน้นครับ เน้นแล้วเฉียดออกข้างเสาไปครับ เอาคนที่สอง ยิงไม่เข้า ถ้าคนนี้ยิงเข้าชนะเลยครับ พอคนที่สามแล้ว ตอนนี้นำอยู่หนึ่งลูกถ้ายิงเข้าลูกนี้เป็นสอง ถ้ายิงนี่เข้า นิกกี้จะได้แก้ตัว คนที่สาม ช่างเต่า
เซฟกลางอย่างเดียวเซฟกลางอย่างเดียวไม่โยกเซฟกลางอย่างเดียว
ยิงลูกนี้เข้าไปครับเรียบร้อยครับเพื่อนนายบอลเข้าไปชิงชนะเลิศกับอุ้มกะอินครับ